เจ้าไปเลาะใส่ เจ้าไปทางใดมา นี่ บอกเจ้าน่ะไปทางใดมา ไปซ่ามา
เอาปูนมันนี้ มัน
เดี๋ยวเจ้าน่ะไปซ่ามาไปเลาะใกล้แท้
เอาไปพูนไว้น้ำหางพูน
ห้วยน้ำหาง
วัด จุก
ไปไปเอาตัวปูมา แต่ไปห้วยน้ำห้างแล้วไปเอาตัวปูมาเจ้าน่ะ
บอง
สบายดีสบายดีทุกคนเนาะ วันนี้ข้าวดีทุกคน ไปเท่าแพทย์มาแล้ว สันบากีแก้วจะไปยามไปเท่าแพทย์ก่อน คือในเครื่องมาเราเดี๋ยวจะไปหาลาวตึม โอ้ยบ่นึกว่าฟันว่าลาวสิมาเนาะ เนาะทุกคนเนาะ คือว่าบากีแก้วก็ตื่นเต้นดีใจเพราะว่าเป็นห่วงเรา เป็นห่วงเราหลายๆเพราะว่าเราไปเลาะป่าคนเดียวเราผู้เฒ่า บ่นึกว่าฟันว่าลาวสิมา แต่ทุกคนได้เห็นคลิปบาวบุญนำอาจจะเห็นแล้วเนาะแต่ว่าบากีแก้วจะลงซานิดนึง เพื่อว่าห้ามมันไปเท่าเพจ เอ้า ไปใช่เหรอ นี่ ไปเท่าเพชรไปใส่ เออ นะ เมื่อกี้มาอยู่นี่ไม่สมเห็นซ้ำ โอ้ยไปสิได้ เอ้าแสงฟันใหม่ นี่นี่มันเครื่องเอากี่แก้วห้าสุดเลียวเนี่ยยังอยู่อยู่อยู่ ไปแก้วมาอีกติมละมาอีกติม เป็นของกินส่วนนี้เนาะแล้วก็หม้ออันนึง หม้อต้มน้ำ ไปนี้ก่อนได้ยินเสียงปึ๊ก อะไรเนี่ย น่าจะเป็นไม้เท้าแพทย์บ่ โอ้แม่นแท้ทุกคนอุ้ยเบิ้งไม้เท้าแพทย์มาแท้ๆคุณ โอ้ยไม้เท้าแพทย์อยู่นั่น เราเห็นยังเรา สบายดี โอ้ เห็นยังไม้เท้า เอาฟืนนี่ โอ้ไม้เท้าแพทย์เราอยู่นี่ โอ้เราสิฟันเอาฟืนเอาฟืนนี่ จะไปซะมา
ไปยังฮะ
ไปยังมา สอกห้าเจ้าบักไล่มือบ่เห็น ขึ้นฮอดเจ้านี่นะ โอ้ยเจ้ายังไปป่าค่อยไปป่าลูกป่าล้าน โอ้พุ่นน่ะ เราฟันเอาเอานะ ฟืน อ่ะฟืนอยู่หันบักไล่อยู่บนง้อนี่ล่ะแต่บ่เอาและบัด น่าจะตัวนี้มันน่าจะกุมดน โอ้ เพิ่นฟันเอาฟืน เอาฮะล่ะฟัน โอ้ไปอยู่ป่าผู้เดียวบ่ยานเนาะ จะไปซะมา บ่จะไปซะมา ไปไกลหนึ่ง บ่ยานหนึ่งไปผู้เดียวนะ หันฟืน เอ้ย หนึ่งสอง นี่ ได้แล้ว โอ้ยบุป้า เอา นี่เอาไปไปไปเนี่ยเอาไปให้ เออจะจะย่างไปจะย่างไปไหม ไปย่างไปก่อน เออเออเออไปไปไป ไปชิลากไปให้ นี่ โอ้ ลากไปให้เขาเพชร เอาเอาเอา โอ้ย ขนาดเราเอาฟืนเลย ดึงมาให้เรา แต่เขาย่อนเอาบุเท้าอยู่ผู้เดียวจะได้ไปเอาฟืน เอาหงายอีก เออ ป่านนี้ฮะเด้อ นี่เนาะ ป่านนี้เลยนี่ เอาดังไฟเลย ปั่นฟืนจะไม่นึงก็ดู เออ นี่ อันนี้นะ เอาฮะเจ้าเด้อ ไปเครื่องมาฮะเจ้าสุเรียมาจากบูยู นี่เจ้ามุงนี้เด้อ นี่ฮะเจ้า นี่เนี่ยเครื่องยังสุกเก้าอยู่นี่เลย ถ้วยบวง นี่ถ้วยกับบวง หม้ออยู่นี้ หม้อเสลียนเอาเอ็กเอาไปก่อนดูสินี่เดี๋ยวหม้อกามาเพิ่นแทนเอาบ่ เออลาดีๆเด้อ แทน
เอา
เอา นี่ เอา มันเข็มมูมันบ่เอาเอ้ยมันมากินเข็มมูไม่เท่าเนี่ย โดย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  นี่ บ่เอาเนาะเนาะ บ่เอาบ่มักกินเข็มมูคือสรุปคือไม่เท่าแพทย์บ่มักกินเข็มมู แทนเอาบ่เอา นี่นะอะไรค่อยๆจกมาให้เราเท่านั้นซื่อๆสะพายเรา เราทุกคนเนาะ ปังปากินบ่ เออ นี่ <laughs> เอามาเท่าละอัน <laughs> เออมากเนาะ เฮ้ยขนม มีอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันก็เด้อ หมดแล้วติ หมดแล้ววะโอ้อย่างไรอ่ะหนู นี่เอาไว้เอา หมดละ กินเสร็จเนี่ยกินไหมเนี่ยขนมนี่นะไม่เท่า กินไหมขนมไข่เนี่ยอ่อนๆนี่นะ เอา มากิน <laughs> ค่อยกินกันเด้อ ไม่กลัว แซ่บ อืม เอานี่ให้เจ้าเด้อเนี่ยเด้อ โอ้ยอยู่นี่กันยัง เอออยู่นี่เนี่ยเอ้า <laughs> เหมือนแล้วเนี่ยสปอร์นี่ไว้เฮ้ย นี่ก็ได้เด้อเนี่ยเอา ให้เจ้า เอาใส่เอาใส่เครื่อง อืม เจ้าดีเนี่ยเจ้า อืมทำนะอืมนะเอออืม งั้น อืม มีหม้อต้มมีกินแล้วเนาะมีถ้วยมีบ่วง ตองปลาแล้วก็บ่วงให้เราการหนึ่ง นี่เห็นบ่
อ่า
เออถ้วย บ่เอาแต่ถ้วย <laughs> จานบ่เอาอันนี้บ่เอา
เอา
เออบ่เอากับบ่เอามันบ่เอาจาน อันนี้อันนี้เอาไว้มุงนี่เด้อเนี่ยเด้อ เอาสักนิดก็ได้เอา เนี่ยมึงเก็บหมูได้เพิ่นเก็บหมูเป็นแค่หมูเพิ่นบ่เอา บ่มากินเนาะ โอ้ยเขาดีใจเด้อเจ้ามาเด้อดีใจได้ได้ บ่ต้องไปใส่เด้อ มียังอยู่แถวทุ่งมียัง
โอเคเอา
แม่นยัง แม่นยังใครเบิ่งดู
โอเค
โอ้ปูทุกคนปูปูปู บ่เอาหรอกครับครับไปเท่ากินซะโอ้เราไปหาปูมาเอาไปกินเด้อจี้กินเด้อ ค่อยบ่กินค่อยกินอันนี้เอา เฮ้ยลุยกินอันนี้เขาไม่เท่า <laughs> เอาไปเอาเนาะ ขอบใจเด้อเพิ่นให้คืนเพิ่นบ่มักกินอันนี้ เพิ่นไปหาปูมาเนาะโอ้ จะไปหากินปูมา ตูนกันไปหามา อันนี้บ่เอาเนี่ยเพิ่นส่งคืน เราไปจากใดบ่เอาติมไหม โอ้ แล้วว่าสิมุงหาอะไรอยู่นี่เขาค่อยปลุกงานหาตื้อนี้บ่เอาบ่มุงนี่นะแป้งบ่ ปลุกงานเดี๋ยวนี้เนาะ โอ้เพิ่นจะ อืมนะมื้อนี้สิกับ เบ้า กี่แก้วสิปลุกงานหาเราอยู่นี่เฮ็ดเป็นแค่หาเรา เนาะ มื้ออื่น กันหาทันเนาะก็สิทันอยู่ดอกมื้ออื่นสิเฮ็ดก่อนหมู่ เดี๋ยวเสร็จก่อน ปลุกซะนี้เนาะ นอนนี้ เขาจะปลุกกันเด้อเอามุงมุงแล้วเฮ็ดหามาเนาะเอาบ่มุงเฮ็ดมาเนาะ เฮ็ดมา อยู่นี่แล้วก็ปลุกดีๆเฮ็ดงามๆนี่เนาะ โอ้ยดีใจแล้วล่ะ ไม่เท่าเนาะ ผมพอตกเรื่องขึ้นมาแล้วไปไล่มือแท้ไปเลาะให้หยังจะไปเลาะใส่ จะไปทางใดมา นี่ บอกเจ้าน่ะไปทางใดมา ไปซ่ามา
เอาปูนมันนี้ มันหัน
เดี๋ยวเจ้าน่ะไปซ่ามาไปเลาะใกล้แท้
เอาไปพูดไว้นำหาพูด
หัวน้ำหาง
ไป ทุกพุท
ไปไปเอาตัวปูมา แต่ไปห้วยน้ำห้างแล้วไปเอาตัวปูมาเจ้าน่ะ
มอง
เออ
เอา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 ตก กับ มันเช้าแอโอ
เออแม่พ่อ
มามาติด ไป ไทยไทยก็ติด
เออ
เอาไปนะ มันเอา เอา เอาเครื่องเขากลับไปเอาเครื่องกลับคืน
เออ
กับคืนเอานอน คืนช่วย ที่มันนอนเอา ที่
บ่ต้องไปโอ้ไปไกลโพดไปฮอดห้วยน้ำห้างไปหาปูซื่อ
ที่
อืมนอนนี่บัดนี้ไปไป เอายังปู
ไปไปซื้อไปโชว์ไปจัก
บ่มีปู
นี่
ตูนมีบ่
นี่
ก้นตูนมีบ่ได้ก้นบ่มีบ่
อ๋อ โชว์ตา
บ่มี
น้อย
มีตัวน้อย
เออ
เออ บ่ได้ <laughs>
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยว
โอ้ โอ้
เอาน้องใช้ช่วย
อืม โอ้ ว่าเรามาเฮามาสุดแล้วมาสองห้าเพิ่นบ่เห็นมาสุดนี้เห็นแล้วฉะนั้นเบ้ากี่แก้วจะได้ปลุกเงินให้เพิ่นใน อี พี ต่อไปทุกคนเนาะติดตาม สิปลุกเงินให้เพิ่นเฮ็ดอยู่นี้ก็สิบ่เฮ็ดร่างงานเฮ็ดซ้ำเพิ่นนี่แหละก็สิเฮ็ดอาศัยอันน่ะ ว่าซะได้เนาะ เฮ็ดบอนบูบอนเราให้เรานอนสิปลุกอยู่นี่แหละบอนเรามักแหละปลุกอย่างนี้เนาะมือลุกปลุกให้เด้อออกเราแปลงเฮือนงามๆไหม งามๆมามุงอยู่นี้เพราะว่าผ้าบัตรก็มีแล้วใส่แล้วก็ผ้าตอกนี้ใส่อีก เดี๋ยวเซ็ตให้เราให้เราอยู่นี่ ให้เราอยู่มอนี่แหละย่างไปย่างมามอกันหมดทุกคน โอ้เราหูเรียกไปแบบคนเงียบขึ้นมาถึงหมดทุกคนนะเงียบมาซ้ำไม่เท่าแพทย์หมดละ โอ้ดีใจเด้อดีใจหลายๆเด้อเจ้าบ่ต้องไปใส่เด้อบัดเนี่ยเด้อลูกหลานเป็นห่วงเจ้าอยู่ผู้เดียวเจ้าผู้เฒ่าหั่นน่ะ โอ้ยแต่อีโดดสงสารเนาะทุกคนเลาะไปเลาะมาเครื่องกินอยู่นี่แหละเด้ออย่าเด้อหมอยังก็ซานี้กินเด้อ ต้มมัน มันกินก็มีแล้วกินเขาอยู่นี่บ่ต้องไปไสเด้ออยู่นี่เด้อบ้านนี้น่ะเด้อ ลูกหลานสิเอามาให้กินเด้อของกินน่ะเด้อหมดแล้วก็เอาเขาเห็นอันนี้ก็ใส่ ซอสยังก็ใส่เด้อ นี่เอาไว้เด้อ ไว้ใส่เครื่องเด้อ ป่านนี้ให้เจ้า อันนี้ก็ใส่น้ำใส่ยังกินเด้อโอ้ยดีต้นเนาะ
ไอ้ ไอ้ว่าท้าไปชวนให้เขา
เออ ลุ่มลุ่มเนอะ
เอาก็วันเอาไปลูก
ไปเลาะจะจะ
เอาไปลูก ไปล้าง
จะไปล่างไปลุ่มบ่
ปุ้น
ไปบ่เจ้าไปบ่ ไปลุ่มน้ำมืออื่นเขาไปเนาะ
ไปไปล้างในน้ำปุ้น
บ่มืออื่นเขาไปบ่ มือมือเราเขาลูก
ล้างไป
บ่กระซัดบ่พุกเหือนอยู่นี่เรามืออื่นเราพาพาลงไปลุ่มเนาะ ไปอยู่นำไปเท่ามีเอา ไปบ่ไปนำอีมี ไปอยู่นำอีมี ไปเนาะ มืออื่นเนาะ
นี่
ไปนำอีมี ให้อีมีไปห้านอีจัน ไปบ่ ลูกพาลงไป ไปบ่ ไปให้อีมี
เอา ไอ้ตัวจริง
ก็อีมีเขาจะลุ่มนี่นะ ไปให้เขาจะลุ่มนี่เนาะ
เอา
บ่ไป ไปอยู่ลุ่มพวกเนี่ยดีกว่า เป็นอย่างไปอยู่ลุ่มเอาเนาะ ไปอยู่ลุ่ม ไปลูกอีพาจ้าย่างไป
เอา ว่านี้
อยู่อยู่นี่
ไป
อยู่นี่ บ่ไปลุ่มเนาะ เออขันอยู่นี่เราปลุกเงินเอาเนาะเอาบ่ปลุกเงินหามากเนาะ อ่ายังบ่ไปลุ่มคนดีกว่าอยู่
เอานี่ นี่
อยู่นี่
ไป
โอ้ไปลุ่มซาไป
เอาตรงนี้เพชรไปก็เอาเอานะ
บ่ไปอยู่ลุ่มพุ่นไปนำลูก ไปให้อีมี
เป๊ะ
ฮะ ยังก็
เพชร
มักเพชร
นี่ตาม
เออมักเพชรเอออยู่ลุ่มพุ่นโอ้ บ่ได้เอาขึ้นมา
ชวน
เออ ไปอยู่ลุ่มบ่ได้เอาขึ้นมา ไปบ่ อยู่นี่เอาจะได้มักเผ็ดทุกคนเราจะได้มักเผ็ดมาตำแจ้วนี่ โอ้ยเบิ่งก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งห้าน้ำสติ๊กมีบ่พออยู่ลุ่มแถวบักไล่ๆน้องเผ็ดน่ะนะครับบ่ได้เอาขึ้นมา คือว่าได้กินอาหารนี้บุยเผ็ดกับบุยักมาก่อนใดจะกินเผ็ดได้ก่อนนะเนาะ บุยมักเผ็ดเนาะ จะกินมักเผ็ดนี่ ไปตำแจ้ว เออเมื่อเมื่อเรากินอยู่นี่เด้อนี่เด้ออันนี้อันนี้มื้ออื่นมื้ออื่นลูกสิมาปลุกให้เด้อสิมามุ่งนี่ฮะ ปลุกนี่ฮะ อีมาปลุกงานนี่ฮะไม่เท่าแผดกันให้เวลางานเฮ็ดบนเก้าเรานี่แหละเราสิเซ็ตอันน่ะตัดไม้ อันนี้นี่มาเฮ็ด ไอ้ป้องให้เรา มื้อแล้วเงินค่อยเมื่อ ข้อหาใดเงินให้ไม่เท่าแผดก่อนมื้อนะใครเห็นยังกะยา เนาะ เอาแผดมุงให้เราดีๆแล้วค่อย ค่อยว่ากันเอา เบาเอกมาซอยให้ได้ในการเฮ็ดเฮือนครั้งนี้เนาะโอ้ดีใจดีใจสุดยอดเด้อดีใจหลายๆได้เห็นไหมเท่าค่อยมาซ่องเทือบ่เห็นเจ้าจากเทือจะไปเลาะซะมาดีโตนให้ ทุกคนก็ดีโตนไม่เท่าเนาะยานบ่มีอันอยู่อันกินขี้ยานไป ไปเจองูเจอเงี้ยวไปลมอยู่กลางทางไปยังบ่เห็นงูเห็นเงี้ยวยัง
พ่อตายเมื่อ
เออพ่อแม่ตายหมดแล้ว
นี่ B E
อืมแม่มิด อืม
ตาย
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 เริ่มฟังเขาเรื่องได้นึงแล้วทุกคน <laughs> เริ่มเข้าใจละเราเริ่มเว้าล่าเริ่มออกเป็นเสียงละเอียดละแต่บ่แห้งก็เข้าใจเป็นคำ
นี่นี่
อืม
เช้า
โดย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 มือนะปลุกอยู่นี่เนาะมือเนาะ เอาปลุกอยู่แค่นี้เนาะ ค่อยอีแปงแปงเอาดังไฟซะนี่ให้ อยู่นี่เนาะอยู่นี่ก็อยู่บ่เป็นหยังอยู่ซะไปอยู่นั่นบ่เนี่ยบ่ เอานี่น่ะ อืมไปเนี่ยไปพุ่นบ่ฮะเดี๋ยวลงไปลุ่มบ่ ปลุกอยู่ลุ่มบ่
เอาเอา
บ่เอาปลุกปลุกอยู่นี่ ปลุกอยู่นี่เนาะ เออปลุกอยู่นี่เอา ได้ที่ว่าได้เป็นความได้ความเป็นเอกภาพเราคือไปเท่าแพทย์เรามักอยู่นี่ สำหรับการสิปลุกอยู่นี่ให้เราโดยสิอาศัยแปลงต่างวันนี้แหละเฮ็ดน้อยๆอยู่กะยา ให้เราได้อยู่เป็นที่เป็นทางเนาะมื้ออื่นลุงอีปลุกให้มื้อนี้ค่ำแล้วมื้อนี้ค่ำพักผ่อนก่อน มื้ออื่นตื่นแต่เช้าสิปลุกให้ตัดไม้มาบ่ตองมามุงให้เรา เฮ็ดแล้วก็อีแปลงสับฟากเฮ็ดให้เราอยู่นี่กับบ่าวเอก ให้เราได้ปุ่นมุงอย่างน้อยให้เราได้ มีที่นอนสบายได้นิดนึงเนาะ โอ้ดีใจดีใจดีใจลูกดีใจไล่ ที่เป็นเท่าแพทย์กลับมา มื้ออื่นก็สิเป็นกินข้าวเด้อ เรื่องเรากินอันนี้เด้อกินมี่กินยังเอาเอามาเอาน้ำมาต้มเด้อมีหม้ออยู่นี่เราเด้อ นี่นะ ต้มน้ำแล้วก็ใส่มี่กินเด้อบ่วงก็มีให้แล้ว บ่วงบ่วงอยู่นี่เราเดี๋ยวไปซัดเราเด้ออยู่นี่เด้อซอกเอาเด้อให้เจ้าเราแหละ หม้อก็มีอย่างนั้นแล้วหม้อน้อยเออหม้อกาน้อย ต้มน้ำกินกินข้าวไม่ต้องไปใส่ปูนั่นก็เฮ็ดกินเด้อใส่ปูก็ได้เด้อ ปู
เอา
<laughs> เครื่องไล่แต่เออเออปูปูเอาไว้กิน เออขนมกินไหม บ่กินเถอะ กินเบิ่งว่ากินให้ลูกเบิ่งได้ป่ะ อืมเอาออกมาเนี่ยเออ อ่ะพี่อย่างเงี้ยนะ เออกินนี่แหละ อืม น้ำเจ้ามีบ่ เดี๋ยวเอาลงดึงลงเอาตุกน้ำมาให้ซะนะมีตุกน้ำตุกนึงท่านอยู่ ที่ซื้อมา อืมแซ่บเนาะ นี่ นี่เพิ่นบ่เอานี่เพิ่นใส่ส่งคืนเพิ่นไปหาบ่เอาเอ็กกันแล้วซะเนี่ย <laughs> เอาคืนเด้อกันบ่เอาเด้อ
อ่ะบ่เอา
บ่เอาเออได้เห็นบอกว่าเต็มศพเต็มปากบ่เอาเนาะ มื้อน่ะปลุกกันนะเด้อมื้ออื่นเด้อ โอ้ยมื้อนี้ค่ำแล้วทุกคนประมาณ สี่โมงปลายเออห้าโมงปลาย เบิ่งจักโมงเบิ่งก่อนเด้อ ห้าโมงครึ่งเนาะแต่ว่ามืดแห้ง เริ่มมืดแล้วห้าโมงครึ่งห้าโมงครึ่งตอนแลงเนาะ ไม่ก็อีกห้าแถวนี้แหละน่าจะพออยู่ไม่น้อยเนาะ ร้อยๆแถวนี้แหละ <laughs> เบิ่งกันเด้อ มีบ่ไม่สอบเบิ่งครับ โอ้ยเดี๋ยวจะส่วนบ่เอ็กซอยได้ก่อน บ่เกี่ยวต้องไปสอกให้งานมาซอย เฮ็ดลังหน่อยให้ไปเท่าแพทย์อยู่นี่ให้เรามุงมุงแล้วให้เราอยู่นี่ผู้เดียว ก็สิกลุ่มอยู่สองสามปีเนาะ คันเราบ่ย้ายดอกวะคันเราบ่ย้ายแล้วก็เฮาก็ซอกเนี่ยปลุกดีให้เพิ่นกว่าเก่า แต่เพิ่นก็ยังอยากอยู่นี่ว่าสรุปแล้วถ้าเรียบถ้าละเรียกเอาเนาะอยู่นี่เนาะสรุปมื้ออื่นออกมาเอาเครื่องมาเมียนแล้วลูกสิปลุกให้เด้อเฮ็ดงามๆแล้วอยู่นี่เฮ็ดคักๆกว่านี้บ่ต้องแท้สิเอาออกเอาบ่ต้องมามาใส่เอาผ้าบัดมาแล้วบ่ต้องปกซะอีกตึมรอบนึงเอาได้สองชั้นไอ้จริงเขาเจ้าก็จักอยู่แนวท่าวอนให้ทุกคนแต่มันเลือกบ่ได้เนาะเลือกบ่ได้แซ่บบ่แซ่บมีหลายกินได้หลายเลยเด้อ
ห้า
อยู่ซ่า
ไอ
อืมนั่นทำเท้าคิงบ่าวเอกอยู่หันพ่อบุญไทยอยู่พุ้นเจ้าอยู่นี้ที่ว่ามีสี่ครอบครัวอยู่นี้ทุกคนก็คือพ่อบุญไทยกับน้องมุกกับแม่นกและแม่นอยู่หลังหนึ่งแล้วก็พ่อคิงแม่มิตรก็อยู่หลังหนึ่งบ่าวเอกอยู่หลังหนึ่งคนเดียวกับบ่าวคูณก็อยู่หลังหนึ่งคนเดียวแล้วก็แม่เฒ่าแพทย์บ่าวคูณอยู่ลุ่มหันเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดแม่แม่เฒ่าแพทย์ให้คักกว่านี้ก็คืออย่างน้อยก็ให้เราบ่ให้ถึกฝนแล้วก็มีมีอันแค่คือเอิ้นว่าแค่กับพื้นมาแหละพื้นเป็นไม้ไม้ฟางไม้ป้องเนาะเออเอาเด้อ
ไม่ ไปไป
เออเข้าไปหมดแล้วเออเข้าไปห้าห้าห้ากินไปห้ากินแล้วก็มาจากก็อยู่นี่เด้อบ่ต้องไปซะเด้อผู้นึงสิเอาน้ำกับอันนั้นมาให้เด้อเอาน้ำกับอันน่ะ
ไอ้ไอ้
แต่น้ำน้ำบางน้ำมาให้สลอก
ชาวชาวเอา
เจ้าบ่อยู่ลุ่มพุ่นเด้เออบ่ไปอยู่ลุ่มนี่
อ่า
อืมอืมอืมเอาเด้อเดี๋ยวบุนึงลูกปิ้งซีนแล้วลูกสิเอาซีนกับปลาดุกมาให้กินตึมกับน้ำมาให้ตึมเด้อเดี๋ยวนี้กำลังทีมงานของเฮากำลังตั้งไฟก็สิปิ้งซีนเฮ็ดเอิ้นว่าเฮ็ดกินเนาะตามในวันคริสต์มาสเนาะที่อยู่อยู่ที่หมู่บ้านพ่อตองเรื่องเนาะเริ่มฉลองวันคริสต์มาสอยู่ที่หมู่บ้านพ่อตองเรื่องนำกันเนาะนี่เฮาก็สิให้ไปเท่าอยู่บุญนึงก่อนแล้วจากนั้นเฮาก็สิเอาของกินมาให้เรากินตึมก็คือเฮาได้ปิ้งซีนปิ้งปลาแล้วก็เข้าเนาะเนาะเด้อบุญนึงลูกเอาเฮากินเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่เอาแล้วเพิ่นว่าสิให้เอาแก้วเอาคืนไป <laughs> เอาเบื่อเนาะเออบ่เอาเด้อบ่เอาก็บ่เอาเด้ออยู่นี่เด้อบุญนึงเอาเอาซีนมาให้กินโดยเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปที่ภาคภูมิใจที่สุดเนาะบ้ากี่แกก็รอท้ามาดนนั่นนะคลิปที่เป็นเท่าแพทย์อ่าอยู่นี่เนาะฉะนั้นเราก็เป็นอีกหนึ่งที่ว่ากี่แกภูมิใจเห็นแม่เท่าแพทย์กลับมาแล้วเนาะฉะนั้นก็อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้ากี่แก้วเนาะสำหรับคลิปนี้บ้ากี่แก้วกลับไปเท่าแพทย์ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสบายดี